ครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับร้านขายเครื่องเสียงโลกหรือเด่นบางบ่อ นะ ลูกค้าอันนี้พี่เดินทางมาจากไหนนะ
จอกครับสลับ
อ๋อหนองจอก ลาดกระบังใช่ไหม ก็ถือว่าไกลอยู่นะครับมาจัดเป็นมิกนะครับแฟนซี TADA เอฟเฟกนะครับ อี คิว ครบเลยแปดช่อง แล้วก็ดอกลำโพงนะครับจะลงเอ่อเสียงแหลมอุปกรณ์ต่างๆนานามงมุมนะฮะอันนี้รอบสองแล้วเนาะพี่เนาะที่เคยมานะครับขอบพระคุณจริงๆนะครับเสียงดีนะครับใช้งานได้เลยอันนี้พี่ดูมาแล้วเนาะ นะครับก็เลยมาเลือกเป็นตัวนี้โอเคฝากไว้ด้วยนะฮะกับร้านขายเสียงโลหรือเด่นบางบ่อนะครับ นะมีอุปกรณ์ให้เลือกหลายอย่าง ครับสวัสดีครับพี่ นุกช่วยพี่เขายกขึ้นรถหน่อย ไม่เป็นไรนะครับร่ำรวยร่ำรวยครับนะฝากไปด้วยนะครับติดถนนบางนาตราดนะฮะมีให้เลือกหลายรูปแบบนะฮะจะจัดชุดเลยก็ได้นะครับ อุปกรณ์ต่างๆนานา ดี ไอ Box เกี่ยวกับเครื่องเสียงเครื่องดนตรีก็มีนะครับอืมไมค์ลอยไมค์สายนะครับอุปกรณ์ดอกลำโพงนะครับ ต่างๆนานาเรามีไว้หมดเลยนะครับอ่า power นะครับยี่ห้อหลากหลายนะครับ ทาร์ปวอเทคอะไรพวกนี้อุปกรณ์กระจุกกระจิกสายสัญญาณไม้ลอยไม้กลองเออ ไม้กลองนะครับสายกีตาร์อะไรพวกนี้มีหมดฮะชิงฉาบกับมงนะฮะขายยันดนตรีไทยเลย ครับฝากกันด้วยนะครับสวัสดีครับ